รถไถนะครับ เข้ามาใหม่ LC 508นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ อุปกรณ์ดันนานะครับ ตัวนี้มีแต่ดันนาให้นะครับ ถ้าอยากเอาผานก็บวกเพิ่มได้นะครับ อันนี้จะเว้าราคาเฉพาะดันนาอย่างเดียวนะ ราคา 99,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบครับ ตัวครอบนี่ครับ ครอบแบตมีให้นะครับ เขาถอดไว้ <laughs> รถขับใช้งานได้ปกติครับ ประมาณนี้เลยครับ ใครสนใจก็แวะเบิ่งหน้าร้านได้ครับ ร้านอยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์ครับ 0870341562 ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งก่อน ฟังเสียงจักหน่อย อ๋อ รถ <laughs> ไฟแบตหมดครับ <laughs> ขออภัยด้วย รถขับใช้งานได้นะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาครับ สองเพลาใช้งานปกติครับ ก็อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ